ลูกหมาตัวนี้พิเศษมาก หมาตัวอื่นขายตัวละสองร้อยห้าสิบ แต่ตัวนี้ขายแค่ห้าสิบ ผู้หญิงเห็นแล้วก็ชอบเจ้าตัวถูกนี้ทันที แต่เจ้าของร้านไม่ค่อยอยากขาย บอกว่าจะให้หมาตัวอื่นฟรี แค่ไม่ซื้อเจ้าตัวนี้ก็พอ แต่ภรรยากอดหมาน่ารักตัวนี้ไม่ปล่อย ดังนั้นสามีภรรยาจึงตัดสินใจซื้อ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดคือ หมาตัวนี้พิเศษจริงๆ พอถึงบ้าน มันไม่สนใจอาหารในชาม กลับตั้งใจทำอาหารหมาหกเต็มพื้น นอนแผ่หรา กินอย่างตะกละเหมือนผีอดอยากมาเกิด การกระทำหยาบคายมาก ทำให้ผู้ชายตกใจจนยืนนิ่ง พอตกกลางคืน ผู้ชายกลัวหมาจะเสียงดังเลยเอาไปไว้ในโรงรถ แต่ไม่คิดว่ามันจะดังข้ามสองชั้น เขาปิดหูแต่ก็ยังได้ยินเสียงหอนของสุนัข เสียงนั้นดังต่อเนื่องจนถึงดึกโดยไม่หยุด ชายคนนั้นไม่มีทางเลือกจึงต้องอุ้มมันกลับไปที่ห้องนอนถึงจะเงียบลง แต่ไม่คาดคิดว่าวันรุ่งขึ้น ชายคนนั้นยังไม่ทันตื่นก็ถูกล้างหน้า เขาลุกขึ้นมาดู พบว่าสุนัขได้กัดหมอนจนขาดกระจุย ในพริบตาเดียวสำลีปลิวว่อนทั่วท้องฟ้า ห้องเหมือนกับมีหิมะตก ทำให้รู้สึกท้อแท้มาก นี่ยังไม่ใช่เรื่องที่ร้ายแรงที่สุด เมื่อใดที่มีฟ้าร้อง สุนัขก็จะเหมือนบ้าคลั่ง กระโดดไปมาในบ้านไม่หยุด หลังจากฝนหยุดตก สามีภรรยาเปิดประตูโรงรถแล้วตกตะลึง โรงรถที่เคยเป็นระเบียบเรียบร้อย กลายเป็นเหมือนถูกพายุทอร์นาโดพัดถล่มจนยุ่งเหยิง แม้แต่ผนังก็ถูกสุนัขตัวเล็กกัดจนเป็นรูใหญ่สามรู ทั้งสองคนไม่เข้าใจว่าเจ้าสิ่งเล็กๆ นี้สามารถสร้างความเสียหายรุนแรงได้ขนาดนี้ แต่เมื่อเห็นสุนัขตัวสั่น ภรรยาก็ได้แต่กอดมันไว้ในอ้อมแขน ด้วยความสงสารและปลอบโยนไม่หยุด เมื่อสุนัขค่อยๆโตขึ้น ฝันร้ายของทั้งคู่ก็เพิ่งจะเริ่มต้น ทุกวันพวกเขาไม่วิ่งไล่ตามสุนัข ก็อยู่บนทางที่ไล่ตามสุนัข กว่าจะเลี้ยงมันจนโตได้ แต่ลักษณะซุกซนของสุนัขก็ไม่ได้ลดลงเลย วันนี้มันฉวยโอกาสตอนที่ทั้งคู่ไม่ทันสังเกต แอบคาบสร้อยคอของภรรยาไป พอรู้ตัวสร้อยคอก็ถูกมันกลืนลงท้องไปทั้งเส้นแล้ว เพื่อช่วยของขวัญแต่งงานของพวกเขา ผู้ชายจึงต้องให้สุนัขกินมะม่วงเพื่อให้ถ่ายออกมาเร็วๆ แล้วใช้ปืนฉีดน้ำล้างออก แล้วจึงนำสร้อยคอที่มีกลิ่นนี้กลับมาใส่ให้ภรรยาอีกครั้ง เพื่อเปลี่ยนนิสัยซุกซนของสุนัข สามีภรรยาตัดสินใจลงทะเบียนให้มันเข้าคอร์สฝึก ครูฝึกสุนัขแสดงตัวอย่างให้ทุกคนดูด้วยความมั่นใจ สุนัขเชื่อฟังมากขึ้นจริงๆ แต่ไม่ถึงสามวินาทีมันก็หลุดจากเชือก วิ่งไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่ง ครูฝึกสุนัขใช้ท่าไม้ตายด้วยความโกรธ ทันทีที่สั่ง สุนัขวิ่งกลับมาอย่างรวดเร็ว แต่ครูฝึกสุนัขรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง ยังไม่ทันที่เธอจะตอบสนอง สุนัขกระโดดใส่เธอทันที ชนเธอล้มลงกับพื้น โชคดีที่ผู้ชายวิ่งเข้าไปทันเวลา จึงช่วยรักษาชื่อเสียงของครูฝึกสุนัขไว้ได้ หลังจากครั้งนี้ สามีภรรยาตัดสินใจทำหมันให้มัน แต่สุนัขที่ฉลาดเหมือนจะเข้าใจเจตนาของพวกเขา มันเริ่มกระวนกระวายในรถ จากนั้นก็ยื่นหัวออกไปนอกหน้าต่างรถ พยายามดิ้นรนที่จะกระโดดลงจากรถเพื่อหนี ผู้ชายกอดขาหลังของมันแน่น ด้วยวิธีนี้คนกับหมากลายเป็นภาพที่สวยงามที่สุดบนถนน คนที่เดินผ่านไปมาอดไม่ได้ที่จะล้อเลียน วิธีพาหมาเดินเล่นของคุณนี่พิเศษจริงๆ นะ แม้ว่าการทำหมันจะล้มเหลว แต่โชคดีที่ไม่นานหลังจากนั้นผู้หญิงก็ตั้งครรภ์สำเร็จ สามีภรรยากอดกันด้วยความตื่นเต้น แต่เมื่อพวกเขามาตรวจที่โรงพยาบาล แพทย์ผู้ดูแลบอกว่าทารกในครรภ์ไม่มีหัวใจเต้น ความยินดีเปลี่ยนเป็นโศกนาฏกรรมในทันที สามีภรรยาเศร้าโศกอย่างมาก รู้สึกสิ้นหวังกับชีวิตในอนาคต แต่เมื่อกลับถึงบ้าน หมาที่เคยซนกลับเปลี่ยนไป มันเหมือนจะเห็นความเศร้าของภรรยา นอนลงบนขาของเธออย่างเชื่องเชื่องเพื่อปลอบใจ ภรรยาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไป กอดหมาแล้วร้องไห้ออกมาอย่างหนัก อารมณ์ที่ถูกกดดันมานานในที่สุดก็ได้รับการปลดปล่อย เพื่อออกจากความมืดมน สามีภรรยาตัดสินใจที่จะไปเที่ยวแบบไม่ต้องวางแผน พวกเขาเชิญลูกพี่ลูกน้องที่รักสุนัขมาดูแลสุนัข ผลคือเจ้าของเพิ่งออกไป สุนัขก็รีบวิ่งออกจากประตูห้อง พาลูกพี่ลูกน้องเดินเล่นในสวนอย่างเต็มที่ หลังจากที่ลูกพี่ลูกน้องอาบน้ำเสร็จ มันก็ไล่ตามจากห้องน้ำไปถึงห้องนั่งเล่น กัดผ้าขนหนูของเธออย่างบ้าคลั่ง พอตกกลางคืน ข้างนอกมีฟ้าร้องและฝนตก สุนัขก็เห่าหอนอย่างไม่หยุดหย่อน รบกวนจนลูกพี่ลูกน้องนอนไม่หลับ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ลูกพี่ลูกน้องถูกสุนัขครอบงำอย่างสมบูรณ์ แม้จะเห็นมันทำลายบ้านก็ไม่สนใจ ในที่สุดก็รอจนสามีภรรยากลับมา ลูกพี่ลูกน้องไม่อยากอยู่ต่อแม้แต่นาทีเดียว บ่นกับสามีภรรยาไม่หยุด พูดได้ว่ามันเป็นหมาป่าที่สวมหนังแกะ สุนัขก็ร่วมมือด้วยการฉี่ตอบกลับ เหมือนกำลังพูดว่า ไปดีไม่ส่ง หลังจากเจ้าของกลับบ้าน สุนัขก็สงบลงมาก แต่ในคืนวันนี้ มันกลับกลายเป็นกระวนกระวายอีกครั้ง เริ่มจากการค้นหาของในตู้ แล้วก็วิ่งไปที่ข้างเตียงของผู้หญิง และหมุนวนไม่หยุด วันถัดมาผู้ชายกลับจากทำงาน สุนัขก็พุ่งเข้าหาเขาไม่หยุด เหมือนกับว่ามันค้นพบอะไรบางอย่าง พฤติกรรมที่ผิดปกตินี้ทำให้ทั้งคู่ระวังตัว ผลคือผู้หญิงใช้แถบทดสอบตรวจ แล้วก็เข้าใจว่าสุนัขสามารถรับรู้ว่าเธอตั้งครรภ์อีกครั้ง ตั้งแต่นั้นมาเป็นเวลานาน สุนัขไม่สนอีกเลย มันเฝ้าอยู่ข้างๆเจ้าของหญิงอย่างเงียบๆไม่ห่างไปไหน เมื่อผู้หญิงใกล้จะคลอด มันก็รีบกระโดดขึ้นเตียงปลุกผู้ชายที่หลับสนิท จากนั้นช่วยผู้ชายแกะของใช้สำหรับทารก ก่อนจะไปโรงพยาบาล ผู้ชายโยนกระดูกของเล่นชิ้นหนึ่งแล้วรีบออกไป สุนัขไม่คิดจะทำลายบ้านอีกต่อไป แต่กลับเล่นกระดูกอย่างเหม่อลอย รอคอยพวกเขากลับมาอย่างใจจดใจจ่อ ผ่านไปอย่างยากลำบากจนถึงวันถัดไป สุนัขในที่สุดก็ได้รับข่าวดี ผู้หญิงอุ้มทารกมาข้างๆ สุนัขหลังจากเห็นเจ้าของตัวน้อย มันก็ตกใจเล็กน้อย ดูเหมือนจะสงสัยว่าทำไมสิ่งที่อยู่ในผ้าห่อตัวถึงเล็กขนาดนี้ แต่ไม่นาน ได้กลิ่นของชีวิตใหม่ ดวงตาของสุนัขก็เปล่งประกายความอ่อนโยนที่ไม่เคยมีมาก่อน มันจ้องมองร่างกายของเจ้าของตัวน้อยอย่างเงียบๆ ดวงตาไม่ละไปไหนอีกเลย ตั้งแต่เจ้าของตัวน้อยเกิดมา สุนัขก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง มันอยู่ข้างๆเจ้าของตัวน้อยทุกวันโดยไม่บ่น เหมือนพี่เลี้ยงที่ซื่อสัตย์ไม่ห่างไปไหนเลย ผ่านไปสามปีในพริบตา ผู้หญิงได้ให้กำเนิดลูกอีกสองคน บ้านยิ่งคึกคักมากขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากับสุนัขก็ยิ่งลึกซึ้งขึ้น นอกจากการดูแลลูก ผู้ชายมักจะพามันมาเดินเล่นที่ชายหาด วันนี้เขาอยากให้สุนัขได้ปล่อยตัวสักครั้ง เห็นว่าไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่รอบๆ เขาจึงแอบปลดสายจูงสุนัข สุนัขรีบวิ่งไปที่ทะเลทันที ปล่อยตัวเองอย่างเต็มที่เหมือนตอนเด็ก สนุกสนานในทะเลอย่างเต็มที่ เจ้าของสุนัขที่อยู่ในที่นั้นถูกความสุขของมันกระทบใจ ต่างก็ปลดสายจูงสุนัขของตัวเอง ให้พวกมันหลุดพ้นจากพันธนาการ วิ่งเล่นในทะเลอย่างอิสระ แต่ไม่นานสุนัขก็กลับสู่สภาพเดิม ทนไม่ไหวจนต้องถ่ายที่ข้างน้ำ เวลาที่มีความสุขที่ชายหาด จบลงด้วยการที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุและปรับเงิน กลับถึงบ้าน ผู้ชายทั้งโกรธทั้งขำ บอกกับเจ้าหมาว่าแม้ว่ามันจะช่วยเลี้ยงลูกสามคนของฉันจนโต แต่มันก็ยังคงเป็นหมาที่น่ารำคาญที่สุดในโลก แต่เขาพูดแบบนั้น มือของเขาก็ยังคงลูบไล้บนตัวหมาไม่หยุด สายตาของเขาเต็มไปด้วยความรัก ไม่นานหลังจากนั้น พวกเขาย้ายไปอยู่ที่บ้านพักตากอากาศในชานเมือง เด็กๆค่อยๆโตขึ้นที่นี่ และเจ้าหมาเป็นพี่ใหญ่ของพวกเขา การเล่นกับพวกเขากลายเป็นเรื่องที่มีความสุขที่สุดในแต่ละวัน ในฤดูใบไม้ร่วงเจ้าหมาจะเล่นรักบี้กับเด็กๆ ในฤดูหนาวมันจะเล่นปั้นตุ๊กตาหิมะและป่าหิมะกับพวกเขา ผ่านไปหลายฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว แต่เมื่อเจ้าหมาอายุมากขึ้นเรื่อยๆ ก้าวเดินของมันก็ไม่คล่องแคล่วเหมือนแต่ก่อน แม้แต่การขึ้นบันไดก็ต้องหอบหายใจแรง มันมักจะนอนนิ่งๆบนพื้นโดยไม่ขยับ ตอนกลางคืน สุนัขที่กลัวพายุฝนฟ้าคะนองมาตลอดจู่ๆก็ออกจากบ้านไป สามีภรรยาต่างรีบออกตามหาทุกที่ เด็กๆก็เป็นห่วงความปลอดภัยของสุนัขมาก โชคดีที่หลังจากค้นหาตลอดทั้งคืน ในที่สุดผู้ชายก็พบมันใต้ต้นไม้ สุนัขนอนหมดแรงอยู่บนพื้น เขารีบนำสุนัขไปโรงพยาบาลทันที แต่ผลปรากฏว่าหมอบอกว่า สุนัขแก่และร่างกายอ่อนแอ ระบบต่างๆในร่างกายเริ่มเสื่อมลง อาจจะไม่รอดคืนนี้ เพราะเมื่อสุนัขใกล้จะตาย มันจะออกจากบ้านไปเงียบๆเพื่อรอ แต่ผู้ชายเชื่อว่าสุนัขตัวนี้ไม่ธรรมดา เขาบอกว่าตอนมันเด็กๆ มันกินอาหารสุนัขได้หนึ่งถุงต่อ เพิ่งครบสามเดือนก็สามารถทำลายบ้านได้แล้ว ร่างกายของมันเต็มไปด้วยพลังเสมอ ผู้ชายเชื่อว่าสุนัขจะผ่านพ้นไปได้ และแล้ววันรุ่งขึ้นเขาได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาล สุนัขหายป่วยและสามารถกลับบ้านได้แล้ว และสิ่งแรกที่สุนัขทำเมื่อกลับมา ก็คือการนั่งยองๆรอเด็กๆเลิกเรียนที่หัวมุมถนน รับหน้าที่เป็นทั้งพี่เลี้ยงและบอดี้การ์ด แต่ช่วงเวลาดีๆนั้นไม่นาน ร่างกายของสุนัขก็แย่ลงทุกวัน การตอบสนองก็ช้าลง เมื่อหิวมันก็จะค้นหาอาหารในถังขยะ เหมือนคนแก่ แม้แต่เจ้าของเรียกมันก็ไม่ตอบสนอง ผู้ชายพามันไปเดินเล่นในที่โล่ง สุนัขไม่มีพลังเหมือนเมื่อก่อนที่เคยทำลายบ้าน ทุกก้าวที่เดินไปข้างหน้าดูเหมือนจะหมดแรง ผู้ชายรู้สึกสงสารสุนัข จึงหยุดเดินให้สุนัขนั่งพัก เขารู้ดีในใจ สุนัขอยู่กับพวกเขามาหลายสิบปี ความรักของมันได้มอบให้กับครอบครัวเจ้าของทั้งหมดแล้ว ผู้ชายบอกกับสุนัข ถ้าวันนั้นมาถึงอย่าปิดบังตัวเอง เขาจะร่วมแบ่งเบาภาระกับสุนัข สุนัขมองเขาด้วยความรัก ในดวงตาเต็มไปด้วยความขอบคุณและความอาลัย ใต้แสงสุดท้ายของพระอาทิตย์ตก คนหนึ่งกับสุนัขหนึ่งตัวเงียบสงบเช่นนี้ เพลิดเพลินกับช่วงเวลาที่สวยงามครั้งสุดท้าย ไม่นานหลังจากนั้น อาการป่วยของสุนัขค่อยๆแย่ลง มันนอนอยู่บนพื้นเย็นๆไม่กินไม่ดื่ม ผู้ชายเชื่อมั่นว่าสุนัขจะหายดี ดังนั้นเขาจึงอยู่กับมันอย่างเงียบๆ แต่หลังจากนั้นไม่กี่วัน อาการป่วยของสุนัขยังไม่ดีขึ้น ผู้ชายทนไม่ไหวจริงๆ ตัดสินใจพามันไปโรงพยาบาลอีกครั้ง แม้จะต้องเสียทุกอย่าง แม้จะมีโอกาสเพียงหนึ่งในหมื่นเขาก็จะลอง เด็กๆเห็นสุนัขที่กำลังเจ็บปวด ก็อดไม่ได้ที่จะร้องไห้ ลูกสาวคนเล็กมอบตุ๊กตาที่เธอชอบที่สุดให้มัน หวังว่าจะทำให้สุนัขหายดีเร็วขึ้น ไม่นานสามีภรรยาก็อุ้มสุนัขขึ้นรถ ก่อนออกเดินทาง ภรรยาจูบหน้าผากของสุนัขซ้ำแล้วซ้ำเล่า น้ำตาไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ กว่าสิบปีที่ผ่านมา สุนัขจากซนจนเข้าใจ กลายเป็นส่วนหนึ่งของหัวใจเธอไปแล้ว การแยกจากกันในครั้งนี้ทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนสูญเสียลูกคนแรก แต่เมื่อถึงโรงพยาบาล แม้ว่าแพทย์จะพยายามทุกวิถีทางในการช่วยชีวิต แต่ครั้งนี้สุนัขกลับไม่รอด เพื่อบรรเทาความเจ็บปวดของสุนัข แพทย์แนะนำให้ทำการุณยฆาต ก่อนสิ้นลม ชายคนนั้นเศร้าใจอย่างที่สุด เขาวางตุ๊กตาที่ลูกสาวตัวน้อยให้ไว้ในอ้อมกอดของสุนัข ลูบขนของสุนัขทุกเส้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากนั้นจูบสุนัขด้วยความรัก กล่าวคำอำลาครั้งสุดท้ายกับมัน ยังจำได้ไหมที่ฉันเคยบอกว่าคุณเป็นสุนัขที่น่ารำคาญที่สุดในโลก อย่าเชื่อคำพูดพวกนั้น อย่าเก็บคำพูดเหล่านั้นมาใส่ใจ ลูกคือเด็กที่ดีที่สุดในใจแม่เสมอ เมื่อได้ยินเจ้าของพูดแบบนี้ สุนัขอยากจะยื่นลิ้นออกมาเลียมือของเขาอีกครั้ง แต่ถึงแม้จะใช้แรงเฮือกสุดท้าย มันก็ทำได้แค่เงยหน้าขึ้นอย่างยากลำบาก พยายามจดจำใบหน้าของเจ้าของไว้ในความทรงจำตลอดไป เมื่อยาถูกฉีดเข้าไป การหายใจที่หอบของสุนัขค่อยๆสงบลง ดวงตาสีดำของมันอ่อนโยนเหมือนน้ำ ราวกับกำลังปลอบเจ้าของ อย่าเศร้าโศกกับการจากไปของมัน ไม่รู้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน ยาหยดสุดท้ายก็ถูกใช้จนหมด ในการลูบไล้เบาๆของเจ้าของ สุนัขเหมือนกำลังหลับ ค่อยๆหลับตาลง วันถัดมา พวกเขานำสุนัขกลับบ้าน จัดงานศพให้มัน เด็กแต่ละคนถือของขวัญที่เตรียมมาอย่างดี อำลาด้วยความอาลัย พี่ชายคนโตที่อยู่เคียงข้างพวกเขาเติบโต ภรรยาถอดสร้อยคอที่สวมมาตลอดชีวิต มันเป็นพยานถึงความสุขสนของสุนัข และยังบรรจุความทรงจำที่งดงามของพวกเขา คิดถึงตรงนี้ ภรรยาขว้างสร้อยคอลงในสุสาน แบบนี้ไม่ว่าสุนัขจะไปที่ไหน แค่สวมสร้อยคอ ก็จะสามารถอยู่กับพวกเขาตลอดไป สุดท้าย ชายคนนั้นฝังสุนัขด้วยตัวเอง ในขณะที่เขาหันหลังจากไป ความทรงจำเกี่ยวกับสุนัขก็ผุดขึ้นมาในหัว เขาเหมือนเห็นสุนัขอยู่เคียงข้างพวกเขาอย่างมีความสุขอีกครั้ง ครอบครัวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ไม่แยกจากกันอีกต่อไป